มันฆ่าไปเลยเพื่อน บ้านกุ้งปองปองถนนกุ้งปองปอง เอาแต่วันดีเป็นอะไรเป็นกัน รถเล็กวิ่งปกติรถสิบห้าตันไม่อนุญาต ถนนกูพัง ชาวบ้านไปตัดยางก็ไม่ได้ เอาแล้วมันเทียบไปตายไปเลยต้มมาเลยไอ้เดโร่ไปเสีย โลกควรรับรู้นะครับว่าอำนาจของเงินอำนาจของนายทุนนี่ นะครับมันซื้อใครไปแล้ว ไม่ได้สนใจนะครับว่าชาวบ้านจะอยู่อย่างไร ชาวบ้านจะเดือดร้อนแค่ไหน ไหนคุณประชัยอยู่ไหนครับคุณประชัย คุณประชัย ที พี ไอ อยู่ไหน ให้เห็นมากว่าชาวบ้านเดือดร้อนแค่ไหน มึงมาสร้างเพื่ออะไร สร้างบนหัวมุสลิมเพื่ออะไร เพื่อผลประโยชน์ของพวกมึงทั้งนั้น แต่มึงไม่ได้สนใจเลยว่าชาวบ้านเขาอยู่อย่างไร ลูกน้องมึงทำงานเหี้ยๆทั้งนั้นเลย ไม่ได้สนใจ คนอยู่ข้างบนจะเป็นอย่างไร เอาเลยกูยอมตายวันนี้ น่าเลย ไม่เข้าเรื่อง ไม่เลยว่าปืนแล้วทนสุดหัวใจไม่เลยว่าปืนแล้ว